โดยวันนี้พี่เคก็จะขี่รถไปแถวแถวหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชล ระยะทางจากบ้านมาก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆแล้วก็จะมีเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีคนมาแถวนี้แหละเยอะเลยขับรถเล่นมาจอดมานั่งดูน้ำไหลกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับพวกเราสองคน พี่เคปกาสิทธิ์ และสายวาริ กับการเดินทางผจญภัยไปกับสองล้อคู่ใจและไลฟ์สไตล์มันๆในแบบของเรา ที่นี่ที่ช่อง OK My Life ชีวิตผม ชีวิตคุณ ชีวิตใครก็ใช้ซะ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ เป็นวันศุกร์ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเย็นได้แล้วล่ะ รถพี่เคก็จอดไว้นานแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาออกไปขี่หน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันพังนะครับ ไปวอร์มแบตให้เครื่องมันได้ทำงานบ้างนะครับ ไปดีกว่า โอเค รถ Harley Davidson นั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะมีไว้เพื่อออกทริป ท่องเที่ยวเดินทางไกล คงไม่ใช่รถที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ เพราะรถมันคันใหญ่ น้ำหนักมาก และเครื่องยนต์ก็ร้อนมากๆด้วย ถ้าเอาไปวิ่งใช้งานในเมือง สู้กับรถติดๆก็คงจะไม่ไหวแน่ ซึ่งพี่เคก็คงจะต้องเอารถออกมาขี่อุ่นเครื่อง อย่างน้อยก็สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อให้ระบบไฟ แบตเตอรี่ และเครื่องยนต์ได้มีการทำงานบ้าง แต่จะว่าไปแล้วมันก็ยานพาหนะทุกชนิดที่มีเครื่องยนต์ ตั้งแต่รถซาเล้งยันเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละครับ ถ้าจอดทิ้งไว้นานๆ มันก็มีโอกาสพังกันได้ทั้งหมดนั่นแหละจ้า โดยวันนี้พี่เคก็จะขี่รถไปแถวแถวหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชล ระยะทางจากบ้านมาก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ไปกลับก็ ห้าสิบ กิโลเมตร ได้ระยะทางพอดี กะว่าพอได้นั่งชิวๆหน้าเขื่อนดูพระอาทิตย์ตกดินสักแป๊บ แล้วค่อยขี่รถกลับบ้าน
ครับผมตอนนี้พี่เคก็ขับรถมาประมาณสิบห้านาทีได้นะครับก็ถึงบริเวณตรงสะพานนะครับด้านหลังนี่พี่เคจะเป็นสะพานแล้วก็เขื่อนขุนด่านนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะข้างหลังนะครับ ก็ ยังไม่สามารถเข้าไปได้นะครับบริเวณเขื่อนขุนด่านเพราะว่าเขาปิดโควิดนะครับ ได้ข่าวว่าประมาณปลายเดือนนี้นะครับเขาก็คงจะเปิดให้เข้าแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ มานั่งเล่นชิวๆก่อน นะครับริมสะพานตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆแล้วก็จะมีเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีคนมาแถวนี้แหละเยอะเลยขับรถเล่นมาจอดมานั่งดูน้ำไหลกันนะครับ วันนี้เขาเปิดน้ำแต่เปิดเล็กๆนิดเดียว ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับตรงสะพานหน้าเขื่อนขุนด่านตรงนี้นะครับ
ก่อนกลับพี่เคก็ได้เจอกับพี่บังวูดพี่บังเขาขี่รถ Yamaha Midnight Star มาจากกรุงเทพแถวแถวคลองตันเพื่อมาเที่ยวนครนายกกับแฟนพี่เขาเห็นว่าพี่เคขี่บิ๊กไบค์เหมือนกันก็เลยแวะทักทายทีนี้ล่ะคุยกันยาวเลยไหนๆก็ได้รู้จักกันแล้วก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกกันไว้สักหน่อยมีโอกาสคงได้เจอกันใหม่นะครับพี่บังวูด
วันนี้นะครับหลังจากขี่รถเล่นมาชิวๆเพลินๆนะครับ ก็มาแวะที่ปั๊มปตทนะครับ ก็ จิบเครื่องดื่มเย็นๆสักแก้วก่อนกลับบ้านแล้วกันนะครับ ก็เป็นชามะนาว กับบรรยากาศชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ที่ปั๊มปตท ที่ร้านเอ่ออเมซอนนะครับโอ้ที่นี่เขาทำอลังการมากเลย ขึ้นมาชั้นสองนะครับเห็นไหมครับเขาตกแต่งสวยงามมากนะครับ เป็น ไม้นะครับ เก้าอี้ไม้โซฟาอะไรเงี้ยทำสวยเลย ก็วันนี้คงจะปิดท้ายกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปทางช่อง OK My Life นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ